สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Financial Planner by ASTV ผู้จัดการอีกครั้งนะคะ ขณะนี้ค่ะดิฉันกำลังยืนอยู่ที่ตลาดนัดกองทุนรวมที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ งานเนี่ยเพิ่งจัดไปเมื่อวันศุกร์กับวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับนักลงทุนทั่วไปหรือใครนะคะที่มาไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่างานนี้นะคะจะมีออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องติดตามดูอีกครั้งนะคะว่าจะงานหน้านะคะจะไปจัดที่ไหนค่ะ ในช่วง สองสาม เทปที่ผ่านมานะคะดิฉันและทีมงานก็ดีใจมากนะคะเพราะว่าได้รับจดหมายนะคะหรือว่าอีเมลนะคะที่ส่งเข้ามาถามคำถามมากมายเลยค่ะสำหรับคำถามนะคะที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามานะคะเป็นคำถามแรกเลยนะคะ กับรายการ Financial Planner by ASTV ผู้จัดการนะคะคำถามนั้นก็คือทำไมถึงต้องใช้กองทุนรวมเป็นเครื่องมือในการออมเงินค่ะและที่สำคัญนะคะโครงการสานฝันเริ่มต้นด้วยพันบาทนั้นเป็นอย่างไรวันนี้นะคะทีมงานขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปหาคำตอบกันค่ะ ค่ะขณะนี้ค่ะดิฉันกำลังยืนอยู่กับคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์ค่ะกรรมการผู้จัดการหลักทรัพย์บริษัทจัดการกองทุนรวมธนชาตนะคะสำหรับคำถามแรกค่ะคุณ
ครับ
ทำไมเราถึงต้องใช้กองทุนรวมเป็นเครื่องมือในการออมเงินคะ
เอ่อกองทุนรวมเนี่ยก็จะมีผู้จัดการกองทุนเนี่ยนะครับเป็นคนที่จะดูแลเงินให้กับให้กับผู้ลงทุนนะครับก็ต้องถามว่าทำไมต้องใช้
ค่ะ
Fund Manager
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากสภาพตลาดในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับผู้ลงทุนหนึ่งๆเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาไม่มีเวลาติดตามนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากจนเกินไปแล้วเราก็ให้คนที่เขามีอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการที่จะติดตามเศรษฐกิจติดตามการลงทุนบริหารเงินอยู่แล้วทุกวันเป็นคนดูแลให้เราดีกว่านะถึงต้องมาใช้เครื่องมือผ่านเรียกว่ากองทุนรวมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วข้อดีนอกจากนี้นี่มีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าเป็นการเอาเงินของผู้ลงทุนรายย่อยๆๆๆมามารวมกันเป็นเงินใหญ่เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนรายเล็กรายน้อยก็ท่านก็สามารถเข้าสู่ตลาดทุนได้โดยผ่านกองโดยโดยผ่านกองทุนรวมเดิมเนี่ยผู้ลงทุนมักจะคิดว่าเอ๊ะเรื่องการลงทุนเป็นเรื่องของคนที่มีสตางค์
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วต้องเรียนว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคน ท่านจะมีเงินน้อยเงินมากนะฮะวันวันนี้มีเงินนิดหน่อยท่านก็ลงทุนได้แล้ว
ค่ะ
นะฮะก็จะสร้างมูลค่าของเงินของท่านเนี่ยให้ให้มีค่าที่เพิ่มสูงขึ้น สองก็คือรัฐบาลเนี่ยสนับสนุน
ค่ะ
โดยการให้ภาษีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถเลือกลงทุนในกองทุนท่านจะทราบว่าถ้าท่านลงทุนตรงเองเนี่ยท่านจะเสียภาษีถ้าลงทุนผ่านกองทุนเนี่ยนอกจากมีคนดูแลให้ใช้เงินไม่เยอะยังได้ประโยชน์ทางภาษีด้วยครับ
ค่ะสัดส่วนในการออมเงินผ่านกองทุนรวมเนี่ยเราจะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ดีคะถึงจะเหมาะสมสำหรับนักลงทุนทั่วไปอะคะ
ครับ เอ่อจริงๆต้องต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับถ้าเอ่อผมอยากจะให้หลักการว่าถ้าท่านจะเข้าสู่การลงทุนเนี่ยก็อยากจะให้ ออมก่อนแล้วค่อยใช้
ค่ะ
สมมติว่าท่านท่านได้เงินเดือนมาในในแต่ละเดือนเนี่ยท่านก็ตัดแล้วก็ไปไปออมหรือว่าไปลงทุนเลยนะครับแล้วที่เหลือจากที่ท่านตัดแล้วก็จะไปใช้จ่ายอะไรของท่านในแต่ละเดือน ปกติผู้เอ่อผู้ลงทุนไทยก็จะคิดว่าเหลือใช้แล้วค่อยมาออม
ค่ะค่ะ
นะจริงๆก็อยากจะเปลี่ยนความคิดว่าออมก่อนแล้วก็เอาที่เหลือจากออมไปใช้
ค่ะ
นะครับส่วนจะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับกำลังของท่านนะครับผู้ลงทุนมือใหม่ๆนะครับท่านจะอาจจะเริ่มลงทุนจากเงินจากรายได้ท่าน สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับสำหรับผู้ลงทุนที่ท่านมีเงินเหลือใช้เยอะแล้วนะครับ ท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่ามีของใช้ครบแล้วอาจจะเป็น
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่าได้ข่าวมาว่าบลจเราเนี่ยได้ร่วมกับสำนักงานกำกับกับกลตนะคะเข้าโครงการสานฝันเริ่มต้นด้วยพันบาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับครับ
อยากให้พูดถึงเอ่อข้อดีของโครงการนี้นิดนึงค่ะว่าเป็นยังไง
โครงการนี้ ครับ ครับคืออย่างนี้ครับคือผู้ลงทุนเนี่ยอย่างที่เรียนว่ามักจะคิดว่าต้องใช้เงินจำนวนเยอะในการลงทุนนะครับก็จะรอแล้วก็มาเริ่มลงทุนตอนอายุเอ่ออายุมากแล้วนะครับไอโครงการนี้ของสำนักงานกลตเป็นเป็นโครงการที่ดีมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือเราเราพบว่าถ้าท่านเริ่มลงทุนตั้งแต่ท่านอายุยังน้อย
ค่ะ
นะครับเงินลงทุนท่านเนี่ยในระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยครับจะได้ผลตอบแทนที่สูงมากนะฮะแต่ท่านต้องเริ่มจากอายุยังน้อยนะครับและสำนักงานกลตก็เลยบอกว่างั้นก็เริ่มจากเดือนละพัน
ค่ะ
นะครับการสะสมทุกๆเดือนเนี่ยมันช่วยให้เรา ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับภาวะความผันผวน นะครับแล้วเราก็ซื้อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการลงทุนในพันบาทสำหรับผู้ลงทุนก็ไม่ใช่จำนวนที่เยอะเกินไปนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้ท่านเริ่มคิดว่าถ้าเราเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุยังเยาว์เนี่ยนะครับแล้วเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยตอนท่านอายุมากๆท่านจะมีเงินก้อนนี้ไว้ใช้ไว้จับจ่ายใช้สอยนั่นก็เป็นหลักคิดที่ดีนะครับผลตอบแทนในการลงทุนในตลาดทุนเนี่ยต้องเรียนว่า
ค่ะ
ย้อนหลัง สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับจะได้เฉลี่ยเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็สูงมากสูงกว่าการที่ท่านเอาเงินฝากท่านมามาฝากเงินเพียงอย่างเดียวนะฮะก็เป็นหลักคิดที่ส่งเสริมให้คนเริ่มลงทุนตั้งแต่จำนวนน้อยๆและอายุยังเยาว์นะครับสำหรับของของของเราเองนี่เราเข้าไปร่วมอยู่สองกองทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือกองทุนเสถียรทรัพย์ปันผล อันนี้เป็นกองทุนผสมผสมระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้ในสัดส่วน หกสิบห้า สามสิบห้า ครับอันนี้ดียังไงนะครับสำหรับผู้ลงทุนในระยะเริ่มแรกเนี่ยอาจจะเกรงใจหรือกลัวที่จะลงทุนในหุ้นทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กองทุนเสถียรทรัพย์ปันผลก็จะลงทุนในลักษณะที่ผสมผสานนะครับว่าหุ้นก็มี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ได้สูงกว่านั้น
ค่ะ
นะฮะเวลาตลาดหุ้นตกท่านก็จะตกไม่เยอะนะครับแล้วก็ในระหว่างทางก็มีตราสารหนี้เข้ามาเจือด้วยเพราะฉะนั้นความผันผวน ก็จะน้อยกว่าตลาดหุ้นโดยรวม
ค่ะ
อีกกองหนึ่งจะเป็นกองหุ้นล้วนนะคือ low beta อันนี้เป็นหุ้นที่มีความผันผวนต่ำกว่าตลาด
ค่ะ
นะครับเท่าที่เราตรวจสอบที่ผ่านมาเนี่ย หุ้น low beta หรือกองทุน low beta เนี่ยนะครับก็ทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดโดยรวมแต่แล้วแล้วก็มีความผันผวนต่ำกว่าตลาดครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในเทปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรที่จะต้องศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ วันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าท่านใดที่มีคำถามนะคะ ก็ส่งคำถามของท่านมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ